สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เรือนจำกลางคลองเปรมกันหน่อยนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็มีเรื่องการเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรโดยครอบครัว แล้วก็มีประเด็นเรื่องสุขภาพที่เอ่อน่าสนใจมากๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวแล้วก็คำชี้แจงต่างๆ ที่ออกมานะคะ
ครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่รวบรวมมาเนี่ย วันนั้นคนที่เข้าเยี่ยมก็คือคุณเอม พินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ลูกสาวคนกลางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับคุณปิฎกสุขสวัสดิ์สามีของคุณแพทองธารชินวัตร โดยมีทนายวิญญัติชาติมนตรีเป็นคนประสานงานให้ครับผม
อ๋อ เป็นคุณเอมกับคุณปิฎกเข้าเยี่ยม เอ่อ มีข้อมูลไหมคะว่าทำไมถึงเป็นสองท่านนี้ คือปกติเราอาจจะคุ้นว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารน่าจะมาด้วยตัวเอง
เดินทางมาในวันนั้น ทางทนายให้ข้อมูลแค่ว่าอาจจะติดภารกิจนะครับ ส่วนว่าทำไมต้องเป็นสองท่านนี้เอ่อข้อมูลไม่ได้ลงลึกไปกว่านั้นนะครับ แต่ก็เป็นการแสดงความห่วงใยจากครอบครัวเหมือนเดิมครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ ถึงครอบครัวจะมาไม่ครบ แต่ว่าบรรยากาศแถวหน้าเรือนจำวันนั้นก็เหมือนจะคึกคักพอสมควร มีรายงานว่ามีกลุ่มผู้สนับสนุนมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการระบุว่าเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ มาจากหลายจังหวัดเลย ทั้งปทุมธานี ชลบุรี กาญจนบุรี ก็มาให้กำลังใจกัน ที่น่าสนใจคือมีชาวต่างชาติด้วยนะครับ เป็นชาวเนเธอร์แลนด์ที่มีภรรยาเป็นคนไทย ก็มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยเหมือนกัน
โห มีทั้งจากหลายจังหวัดทั้งชาวต่างชาติมาพร้อมกันแบบนี้ เอ่อ ข้อมูลบอกไหมคะว่าเขานัดกันมาหรือว่าเป็นลักษณะที่มากันเองโดยธรรมชาติของผู้สนับสนุน
ข้อมูลที่เราได้มาส่วนใหญ่จะเน้นบรรยายภาพว่ามีใครมาบ้างนะครับ แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่านัดหมายเป็นทางการหรือเปล่า แต่ว่าการที่มีคนจากหลาย ๆ จังหวัดมารวมกันในวันเดียว ก็น่าจะชี้ให้เห็นว่าเครือข่ายผู้สนับสนุนเขายังติดตามข่าวกันใกล้ชิด แล้วก็คงมีการสื่อสารกันอยู่ ซึ่งทางทนายวิญญัติก็ยืนยันนะครับว่านายทักษิณได้รับทราบแล้วว่ามีมวลชนมาให้กำลังใจที่หน้าเรือนจำ
ค่ะ นอกจากเรื่องคนเข้าเยี่ยมเรื่องผู้สนับสนุนแล้วเนี่ย เหมือนช่วงสุดสัปดาห์ก่อนหน้าวันนั้น คือก่อนวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย มีกระแสข่าวลือเรื่องสุขภาพของคุณทักษิณด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีข่าวว่าจะพาไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงคะตามข้อมูลที่เรามี
ครับ ประเด็นนี้สำคัญเลยครับ เพราะว่ามีข่าวลือออกมาจริง ๆ ว่าท่านมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามตัว จนถึงขั้นว่าอาจจะต้องส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่ว่าข้อมูลที่ยืนยันได้เนี่ยคือคำชี้แจงจากทางกรมราชทัณฑ์เลยครับ โดยรองโฆษกคุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ท่านออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับ ชัดเจน
อ๋อ ปฏิเสธเลยเหรอคะ หมายความว่าข้อมูลทางการยืนยันว่าไม่ได้มีการส่งตัวไปโรงพยาบาลตามข่าวลือ
ถูกต้องครับ กรมราชทัณฑ์ยืนยันเลยว่านายทักษิณยังอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมตามปกติ ไม่ได้มีการย้ายตัวไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์แต่อย่างใด ส่วนอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยอะไรพวกนั้นนะครับ ทางกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่า เป็นอาการที่พบได้ทั่วไปในผู้สูงอายุ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเป็นพิเศษครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ พอปฏิเสธเรื่องย้ายไปโรงพยาบาลแล้ว แต่เหมือนข้อมูลก็ยังบอกว่ามีการตรวจสุขภาพด้วย อันนี้มันยังไงคะ เชื่อมโยงกันไหม
ใช่ครับ คือมีการตรวจสุขภาพจริงครับ แต่ว่าไม่ใช่การส่งตัวไปโรงพยาบาลแบบในข่าวลือ เป็นการตรวจตามกำหนดการปกติอยู่แล้วครับ คือมีแพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เข้ามาตรวจอาการให้ที่เรือนจำเลย ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยานั่นแหละครับ ตามนัดหมายเดิมไม่ได้เกี่ยวกับข่าวลือเรื่องอาการทรุดอะไรเลย เป็นคนละเรื่องกันครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ งั้นสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาก็คือว่า การเข้าเยี่ยมโดยคุณเอมกับคุณปิฎกเกิดขึ้นจริง มีกลุ่มผู้สนับสนุนทั้งคนไทยคนต่างชาติ มาให้กำลังใจที่หน้าเรือนจำส่วนข่าวลือเรื่องส่งตัวไปโรงพยาบาลเพราะป่วยหนักเนี่ย กรมราชทัณฑ์ปฏิเสธแล้วยืนยันว่าท่านยังอยู่ข้างในเรือนจำแล้วก็มีการตรวจสุขภาพโดยแพทย์ตามนัดปกติในวันเดียวกันนั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม สิ่งที่ข้อมูลพวกนี้มันสะท้อนให้เห็นค่อนข้างชัดก็คือว่า แม้ท่านจะอยู่ในสถานะผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ย แต่ว่าทุกความเคลื่อนไหวทุกสถานการณ์ของท่าน ก็ยังเป็นจุดที่คนสนใจมากๆ ทั้งครอบครัว ผู้สนับสนุน และก็สาธารณชนทั่วไปด้วย มันก็แสดงให้เห็นถึงเอ่อสายใยบางอย่าง หรืออาจจะเรียกว่าอิทธิพลบางอย่างที่ยังคงมีอยู่ ไม่ว่าสถานะทางกฎหมายจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ย้ำเตือนเราเรื่องการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่มันอ่อนไหวแบบนี้ การแยกแยะระหว่างข่าวลือกับข้อเท็จจริงที่มาจากหน่วยงานโดยตรงเนี่ยจำเป็นมากเลย
ครับผม แล้วก็อาจจะมีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนิดนึงนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดนี้คือ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถเป็นศูนย์กลางความสนใจ แล้วก็ส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของคนเยอะมากในขณะนี้ แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่จำกัดมากๆอย่างเรือนจำเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อพลวัตของอำนาจ ความผูกพันหรือว่าการสื่อสารในสังคมยุคนี้ได้บ้างเหมือนกันนะครับ